Japan Signature สองศูนย์สองสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ วันนี้ไปงาน Japan Signature สองพันยี่สิบสี่ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกำลังจัดเทศกาลอาหารญี่ปุ่นอยู่นะคะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ
Japan Signature สองศูนย์สองสี่ ค่ะ
ยกทัพมาอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน และอาหารทานเล่น ไปดูกันเลยนะคะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไหมคะ ดูรูปเมนูอาหาร นึกว่าทานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะเนี่ย
Lemon Honey นะคะ
ถ้าชอบไดฟูกุสตรอเบอรี่ งานนี้มีหลายร้านเลยนะคะ สายปลาดิบ สายราเมง อ้อ งานนี้ราเมงข้อสอบก็มาด้วยนะคะ ร้านนี้ขนมหวานเยอะมากเลยค่ะ ดูน่ากินน่ากินใช่ไหมคะ ส่วนโมจิสีชมพูนี้ห่อด้วยใบซากุระแท้จากญี่ปุ่นค่ะ
นี่เอาแบบนี้นะคะ ใครจะมาทานขนมอร่อยถึงวันที่ สิบหก นะ อันนี้ราเมงข้อสอบนะคะ ชามละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ อืม น่าลองเหมือนกันนะ
จัดไปแล้วค่ะ หนึ่งชาม
นี่ทาโกยากิค่ะ นี่เลยค่ะงานเขาคนคึกคักมากเลย
ร้านนี้คนมุงตลอดเลยค่ะ อ๋อ เหล้าบ๊วยนั่นเอง งั้นขอคารวะหนึ่งจอกค่ะ ไปชิมกันได้นะคะ ชิมฟรีค่ะ ไดฟุกุสตรอเบอรี่ของอีกร้านนะคะ มีไส้ชาเขียว ถั่วแดง และช็อกโกแลตค่ะ วาราบิโมจิ นิ่มๆ เด้งๆ คลุกกับผงถั่ว ทานกับซอสหวาน ฟินไปเลยจ้า
ใจชิมได้ค่ะ
มาถึงร้านดงบุริแล้วนะคะ ดงบุริคือข้าวหน้าต่างๆนั่นเองค่ะ
นี่มาพร้อมกับชาเขียวนะคะ
ร้านนี้มีวาราบิโมจิ และโอบันยากิไส้ต่างๆด้วยนะคะ ส่วนร้านนี้ขายโอโคโนมิยากิ มีท็อปปิ้งให้เลือกหลายแบบค่ะ
ใหม่ร้อนๆเลยค่ะ ได้เลยครับ สวัสดีครับ
ชิ้นโตๆ กับท็อปปิ้งแน่นๆ บนเตาร้อนๆแบบนี้ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ
อิชิรัน
อิจิรันราเมง แบบสำเร็จรูป มีขายในงานด้วยค่ะ
มีนี้ด้วยนะ โอเด้ง
โอเด้ง เสียบไม้โตๆ น่าทานมากๆค่ะ น่าจะขายดีมากๆนะคะ เติมกันไม่หยุดเลยค่ะ ตอนนี้มีลูกค้ามายืนซื้ออยู่ข้างๆด้วยค่ะ มีซูชิสดๆ ขายในงานด้วยนะคะ มีช็อกโกแลตรอยส์ขายด้วยนะคะ
อันนี้รสดั้งเดิมอ่าใครคิดถึงก็มาช็อกโกแลตที่เซ็นทรัล <laughs> จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายลง YouTube นะ
ไม่ได้ขายเฉพาะของกินนะคะ มีน้ำหอมในบ้านด้วยนะคะ กลิ่นหอมถูกใจมากๆเลยค่ะ ส่วนร้านนี้ขายเครื่องสำอางญี่ปุ่น เคยเจอในงานออกร้านภริยาทูตครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ มีโปรมีแถมอุดหนุนอีกทีนึงค่ะ กลับบ้านไปทานขนมก่อนนะคะ ขนมอร่อยแบบนี้ มีในงานนี้นะคะ
Japan Signature ค่ะ
งานมีถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกับตองหน้านาดใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ